จะลองเลยเหรอ
อันนี้สินค้า รอบรอบเครื่องนะคะ
อืม
อืม
ใช่ มันสบายเนาะ
ผ้ามันนุ่มเหรอ ผ้ามันนุ่มปะ
ดี ผ้ามันดี พี่เคยซื้อมาสองชุดแล้วไงบี เนี่ยพี่ซื้อพี่ซื้อเพิ่มอีกสองชุดเนี่ย
ใช่แต่พี่ตั้งไปซื้อแล้ว
อืมประวัติพี่อะสี่ละเหลืออีกสาม
ใช่
แต่อีกลายพี่ไม่ชอบ
ไม่มันผ้านุ่มเหมือนตอนจับมันเหมือนแบบ
นุ่มถ้าซักแล้วอะ
อ๋อ
นุ่มแล้วเวลาใส่มันก็ไม่ได้ร้อนเลยเราคิดว่าเอ้ยผ้ามันต้องร้อนไม่ได้ร้อน ใส่นอนสบาย
อันนี้ด้านล่างใต้เครื่องนะคะ
ดีนอน
ดีเลยอะ
ดีกว่ารุ่น ขาสั้น
เราจะเปิดลองเทสนะคะ
ขาสั้นมันหด
ตัวไฟ ใช้งานได้นะคะ
ไอแบบเดียวกัน
อันนี้ก็เอาไว้ปรับ
อ๋ออันนี้ข้างแขนยาว
ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลย
เคยซื้อไอ้ตอนนี้
สินค้าใช้งานได้ปกตินะคะ สินค้าพร้อมส่งแล้วนะคะ
ไม่ชอบบวกกันอ่ะ